มาดูเรื่องราวของลูกหนี้กยศคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างอบต.สุดช็อกเลยเนื่องจากว่าถูกกยศเนี่ยก็จะมีการแจ้งหักเงินใช่ไหมจากบัญชีใช้หนี้เงินกู้ทุกเดือนทุกเดือนแบบเนี้ยเป็นเวลาติดต่อกันมาห้าปีแล้ว
อืม อืม ครับ
แต่จู่ๆเนี่ยกลับได้รับหมายศาลฟ้องบังคับยึดทรัพย์ขายทอดตลาดใช้หนี้
อ้าว ก็หักเงินเราไปทุกเดือนทุกเดือนนี่นา
โอ้ยทุกเดือนเออก็ไปอยู่แล้วแล้วจะแบบมายึดทรัพย์อะไรงงเลย
เออ ครับ
ลูกหนี้กยศคนนี้ชื่อว่านางสาวสุรินธิดาอายุ สี่สิบ ปี เธอเนี่ยเป็นลูกจ้างอบต.อยู่ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ก็นำสำเนาหมายบังคับคดีของศาลจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีเอกสารรายละเอียดการผ่อนชำระเงินกู้กยศซึ่งมีรายการหักเงินจากบัญชีเงินเดือนเอามาแสดงให้ผู้สื่อข่าวดูนะ
อืม
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยได้กู้ยืมเงินกยศมาจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทมีคนในครอบครัวเป็นผู้ค้ำประกันให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางกยศก็แจ้งว่าจะขอหักเงินใช้หนี้เงินที่กู้ยืมไปซึ่งตนเองก็ยินยอมให้หักเงินตามที่แจ้งก็คือให้หักเดือนนึงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
บาท หนึ่งพันสองร้อย
โอ้โฮ
บาทไป
หนึ่งพันสองร้อย อืม
ใช่โดยฝ่ายการคลังของอบต.ที่ตนทำงานอยู่ก็หักเงินเดือนไปใช้หนี้ทุกเดือนนะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพเป็นการหักเงินเดือนจากบัญชีเงินเดือนน่ะ นึกออกใช่ไหมคือเวลาเงินเดือนเข้าอ่ะมันก็จะโชว์เลยว่าหักไปส่งกยศเท่านี้เท่านี้
เออใช่ หนึ่งพันสองร้อย บาทหักไปหักไปแบบนี้ทุกเดือนห้าปี
อ่า ใช่ครับ จนกระทั่งกลางปี หกหก นะครับ มีการหักเงินงวดเดือนกรกฎาคม หกหก นะคุณผู้ชม หกหก อ่า เป็นเดือนสุดท้าย
อ๋อ
รวมระยะเวลาที่ถูกหักเงินก็คือ ห้า ปี รวมเป็น หกหมื่น บาท แล้วก็ปลายเดือนที่แล้ว สิงหาคมที่ผ่านมาจู่ๆได้รับหมายศาล ซึ่งก็ทำให้เธอนะ แล้วก็ผู้ที่ไปค้ำประกันถึงกับช็อกนะว่าปกติก็ใช้หนี้โดนหักกันไปทุกๆเดือน จู่ๆเลิกหัก เลิกหักไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีการบอกกล่าว
อ่า
แล้วก็มาฟ้องกันนะ ส่งหมายศาลมาถึงบ้านแบบนี้ได้ยังไง ฟังเสียงทางลูกหนี้หน่อยครับ
ปีหกสองที่หักจริงจังส่งส่งไปหักที่หน่วยงานนะคะ
เออ
ส่งไปหักที่หน่วยงานนี่
อากี่ปี
ปีหกสอง
เออ
ก็เป็นก็เป็นห้าปีแต่คือด้วยว่ายอดหนี้มันมันยังไม่หมด ก็เลยว่านึกเข้าใจว่าเขาน่ะจะหักไปจนจนหนี้เราหมดจนครบ
อืม อืม
แล้วอยู่ๆเขาหยุดหักแล้วก็อยู่ๆก็มีหมายมานะคะตกใจหมดเลยทั้งทั้งคนในครอบครัวก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเขาคือเขาเขาบอกว่าในรายละเอียดก็คือบอกว่าเอ่อเราน่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชำระหนี้เลยซึ่งในความเป็นจริงก็คือหักของเราทุกเดือนอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปีหกหก
แต่เขาหยุดเอง
ใช่ค่ะเขาหยุดหักไปเอง
นี่คือเรื่องที่กยศหยุดหักเงินใช่ไหมนางสาวสุรินธิดาบอกว่าไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเพราะเงินที่หักไปมันก็ยังไม่ครอบคลุมหนี้ที่กู้ยืมมา
อืม ครับ ครับ คือก็ยังใช้หนี้ไม่หมด
ใช่
ยังไม่ ยังไม่หมดหนี้อ่ะ
ยัง
อ่า
แต่ตัวเธอเองเนี่ยก็คิดไปเองเหมือนแบบคิดเองว่าอืมหรือจะเป็นแบบนี้ไหมมันอาจจะเป็นนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลหรือเปล่า
อ่า ครับ อืม
เออมันก็ทำให้คิดได้เหมือนกันนะเพราะว่าหยุดหักไปโดยที่ไม่มีเหตุผลไปบอกเขาอะ
อ๋อ
อ่าอยู่ดีก็หยุดหักไป
อา
เออโดยที่ไม่ได้มีตัวเธอเองไม่ได้ไปเหมือนไปแจ้งเจตจำนงว่าฉันจะขอหยุดหักอย่าเพิ่งมาหักฉันนะฉันยังไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ใช่
หรือหรือจะขอเปลี่ยนวิธีการชำระหนี้หรือเปล่าก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ไม่ คือไม่ได้มีการดำเนินการใดๆจากทางฝั่งลูกหนี้
ใช่คืออยู่ดีๆก็หยุดหักไปเฉยๆเลยเนี่ยนะคะ
อา เออ ครับ อืม
เพียงแต่มีข้อสงสัยหน่อยนึงว่าถูกหักเงินทุกเดือนแต่ยอดหนี้ไม่ได้ลดลงเลยฝากให้ทางกยศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำกับดูแลชี้แจงแล้วก็แก้ไขเพื่อความชัดเจนด้วยเพราะเขาไม่เข้าใจไงว่ากยศเนี่ยมาฟ้องคดีทำไมเพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ยินยอมในการใช้หนี้อยู่ทุกเดือนไม่ได้อิดออดอ่ะ
อืม ครับ อืม คือ คือยังมีเงินอยู่ในบัญชีให้เขาหักอะ แต่ว่าเขาหยุดหักเองใช่ไหมครับ
ถูก เออ
อาแต่ว่าในมุมนึงอ่ะด้วยความเคารพนะ คุณพี่สุรินทิดานะ คุณพี่ก็ชะล่าใจไปหน่อย เพราะว่าเขาหยุดหักตั้งแต่กรกฎาคมหกหกแล้วอ่ะ มันข้ามปีแล้วอ่ะ คุณพี่ก็ต้องรู้สึกว่า
เออ
เอ๊ะ มันมีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นแล้วแหละ
ค่ะ
คุณพี่ก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปทางกยศแล้วแหละนะ
โทรเช็คโทรถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ อย่ารอให้มันมีหมายศาลมาขนาดนี้นะครับ ก็ขอให้เคลียร์กันได้นะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ